ใครมียาดีช่วยหน่อยทีได้ไหม ระงับหัวใจ จบ เอาเตรียมหนึ่งสองสาม
ดูใจนานนานจังเลย สามวันพอ
ขอบคุณค่ะ แต่เนื้อต้องหล่อขอบคุณค่ะ อยากมีสิ่งควงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่น เจ็บช้ำกล้ำกลืนต้องโดนสะอื้นเดียวดาย รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ ทางใจ รักเธอข้างเดียว ถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่า นี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปีถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะใช้ให้ใครเมื่อกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ตรงนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องนอน
ประธานในพิธีครับผม อาเชิญ มาลัยฮะมาลัย นะครับเพื่อนเจ้าบ่าว <laughs> เพื่อนเจ้าสาวนะฮะ ก็อีกท่านหนึ่งนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณจำรัดบุญสุขนะครับ ญาติทางฝ่ายเจ้าสาวขึ้นสู่บนเวทีด้วยขอเสียงตบมือให้กับคุณจำรัดบุญสุขครับผม ครับช่วงนี้ก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผอ.ของพวงมาลัยให้คู่บ่าวสาวนะครับ เพราะ <laughs> คนละพวงนะฮะ ขอเสียงตบมือด้วยครับ ครับและต่อจากนี้ไปนะครับก็ขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตท่านผอ.ช่วย อวยพร เพื่อเป็นเกียรติกับคู่บ่าวสาวขออนุญาตครับ
เจ้าบ่าวนะครับแล้วก็เป็นโชคดีของเจ้าสาวนะครับที่ได้เจ้าบ่าวที่มีความขยันตั้งใจทำงานตั้งแต่ตั้งแต่หนุ่มหนุ่มน้อยๆจนกระทั่งหนุ่มเหลือน้อยครับ ชีวิตสมรสก็เป็นชีวิตที่ ก้าวอีกก้าวหนึ่งสำหรับการใช้ชีวิตคู่ครับในฐานะที่ผม ก็แต่งงานมานานครับรวม ไม่ใช่รวมสามสิบกว่าปีครับก็อยากจะฝากคู่สมรสไว้ว่าชีวิตเราเนี่ย ขอให้ทำเหมือนน้ำ น้ำวันนี้อยู่ในแก้วแก้วที่สักค่อนแก้วน้ำที่ค่อนแก้วนะครับหมายถึงว่าเราสองคนจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งกันและกันถ้าวันนี้เราน้ำค่อนแก้วก็เติมไปเติมไปไปมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงได้ชีวิตเราก็จะอยู่ยืดยาวครับชีวิต ที่อิสระแล้วมาอยู่ด้วยกัน มันต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งนะครับสิ่งสำคัญคือต้องมีผู้แพ้ต้องมีผู้ชนะ ชนะทั้งคู่ไม่ได้นะครับ การอยู่บอกว่าให้เหมือนน้ำค่อนแก้วไปเรื่อยๆใช้ชีวิตนานๆขึ้นมันจะมันจะเยอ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 ะจนกระทั่ง ถึงจุดอิ่มตัวซึ่งสามารถซึ่งไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้อีกแล้วนั่นหมายถึงว่าเราทั้งคู่รู้จัก กันซึ่งกันและกันเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เป็นเป็นก้าวแรกของชีวิตเมื่อเรามีครอบครัวเราเรามีลูกมีเต้าเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ ระดับหนึ่งดูพ่อแม่เราดูคนที่ใกล้ชิดเราว่าเขาอย่างไรถึงจะอยู่ได้ยืนวันนี้ ยืนวันนี้เรามองเรามองผู้ใหญ่เป็นหลักว่าทำไมเขาอยู่ด้วยกันได้เราดูเป็นเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตของเราชีวิต จะมีความสุขมีความยืนยืนยาวต่อไปผมก็ขออวยพรให้ เจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะครับ มีชีวิตคู่ ที่มั่นคงแข็งแรง เหนือสิ่งใดก็คือการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันยอมซึ่งกันและกันต้องมีผู้แพ้ต้องมีผู้ชนะ มีสามีเป็นเป็นทหารเราผมถือปฏิบัติอย่างเดียว มีมีข้อปฏิบัติอยู่ว่า อะไรก็ตามเนี่ยเราเราเป็นผู้ชายเนี่ยเราเราต้องมี การมอบอำนาจในการตัดสินใจ เรื่องเล็กๆเรื่องน้อยๆให้ภรรยาตัดสินใจ ครับเรื่องใหญ่ๆเราค่อยตัดสินใจ ผมแต่งงานมาสามสิบกว่าปีเนี่ยผมไม่เคยมีเรื่องใหญ่ตัดสินใจเพียงแต่เรื่องเดียวมีแต่เรื่องเล็กๆที่ภรรยาตัดสินใจหมดนะครับเอาตรงนี้เป็นหลัก มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับภรรยาเป็นผู้ตัดสินใจใหญ่ๆเราก็คิดนะครับเราจะอยู่ยืนยงและมั่นคง ใน ในท้ายนี้ผมก็ขออวยพร ขอเชิญบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบารมีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ ทั้งคู่เคารพนับถือตลอดจนดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาราช พระเจ้าตากสินมหาราชและพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์พระองค์เจ้าฟ้าภมรเกียรติวงศ์ จงคุ้มครองและดลบันดาลให้คู่บ่าวสาวจงมีความสุขความเจริญและมีความก้าวหน้าในชีวิตครอบครัวและชีวิตราชการสืบต่อไป ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดื่มเพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้า ชัยโย ชัยโย ชัยโย
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผอนะครับเดี๋ยวยังยังยังทางบ้านทางด้านเจ้าสาวยังไม่ได้ ฮะ เป็นไงถอนเหรอ <laughs> เดี๋ยวถอนก่อนนะฮะเดี๋ยวเข้าสู่วิธีการเล็กน้อยนะฮะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวลงไปขอบคุณคุณที่รักทุกท่านนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ก็เชิญคุณจำรัดนะฮะบุญสุขกล่าวคำ
ท่านที่ได้มาร่วมฉลองงานมงคลสมรสวันนี้นะฮะ ก็วันนี้ก็ดีใจนะฮะที่ลูกหลานเขาได้มีครอบครัวเป็นฝาเป็นฝั่งไปก็เราก็ พ้นทุกข์ไปสู่หนึ่งเหมือนกันนะฮะ ก็วันนี้คิดว่าเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวคงจะมีความสุขและก็ประทับใจ สิ่งที่มีวันนี้เกิดขึ้นได้นะฮะก็อยากจะให้ วันนี้เก็บความรู้สึกดีๆวันนี้ไว้นานๆในโอกาสหน้าอาจจะมีการไม่เข้าใจกัน จะได้ คิดถึงวันนี้และทุกอย่างก็จะราบรื่นขึ้นนะครับ ครับสุดท้ายก็ขอให้อวยพรให้ คู่บ่าวสาวจง อยู่ครองกันยั่งยืนนานนะครับมีปัญหาอะไรก็ขอให้ปรึกษาหันหน้าเข้าหากันอย่าหนีหน้าจากกันนะครับเพราะผมเชื่อมั่นว่าทั้งคู่คือเป็นบัณฑิตทั้งคู่นะฮะก็มีอะไรก็ต้องมีเหตุผลนะฮะไม่ใช่ว่า เอาแต่อารมณ์มา พูดคุยกันนะครับ สำหรับผมก็มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับคุณครับ
เป็นห่วงเรารู้ละ
หอมกันขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว <laughs> โอ้โหเห็นกันมาตั้งนานนะ <laughs> เอาเอาเดี๋ยวยืนข้างหน้านิดหนึ่งยืนข้างหน้านิดหนึ่ง <laughs> โอ้ยมุกนี้ต้องเล่นทุกงานนะฮะงาน นะฮะเป็นงานสมรสต้องมีมุกนี้นะ <laughs> น้องบอกว่าไม่ต้องเล่นนะครับ เอา เดี๋ยวเราช่วยกันนับนะฮะให้เจ้าสาวให้เจ้าบ่าวก่อนละกันซึ่งเป็น
มาฉลอง
สุภาพบุรุษนะของกันนะฮะช่วยกันนับแล้วกันนะฮะนักเรียนช่างฮะอยู่ที่ไหนก็หมดนักเรียนช่าง
งานมงคลสมรส
ขอเสียงนักเรียนช่างหน่อยครับ อ่านี่แหละ เสื้อม่วงไม่ทิ้งกันนะฮะวันนี้มาทำงานตั้งแต่เช้ากันเลยทีเดียวจนบัดนี้ยังไม่ได้ทานข้าวทานปลาทานให้อิ่มหนำสำราญนะครับเดี๋ยวช่วยกันนับนะฮะนักเรียนช่างและก็คนที่รักทุกท่านนะครับอ่ะช่วยกันนับนะครับ เจ้าบ่าวหอมหอมนานๆนะนะอย่าหอมช้าไอ้ยอย่าหอมเร็วนะเอาหนึ่ง สอง สาม ฮะ อะไร <laughs> เอาอีกครั้งเอาอีกครั้งยังยังไม่ได้ชักรูปเอาอีกครั้งครับอ่ะ เชิญเลยครับ อ่าขอบคุณมากขอเสียงตบมือดังๆให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะฮะ ฮะ เจ้าสาวยังไม่ได้หอมเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้รักกันนะเอาเอาเอาเจ้าสาวบ้างดีกว่าเอาช่วยกันนับนะฮะเอาหนึ่งสองสาม อะไร ฮะ ยัง ยังยังไม่อิ่มหนำสำราญ <laughs> เอาอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะอีกครั้งหนึ่งนะฮะนานๆหน่อยนานๆหน่อยเอาหนึ่งสองสาม เนี่ยแหละฮะเป็นพยานรักนะฮะสำหรับคู่บ่าวสาวผมยังไม่เคยขึ้นเวทีอย่างนี้เลยผมไปขอเข้ามาอย่างเดียว <laughs> เอาช่วงนี้ขอเสียงตบมือดังๆให้คู่บ่าวสาวนะครับเดี๋ยวจะได้ขึ้นไปเอ่อลงไปนะครับ ขอบคุณกับแขก
สาวบ้านนา สะดุดตาหรือจะมาจับจองนั่งตรึกนอนตรองที่ใช่หวังปองกลัวต้องเววา หรือจะตาภาพลิง อย่าหยอกอีก ไม่กลัวการกลัวมาหยอกใคร ขอบคุณสำหรับรางวัลที่คุณพี่มอบให้ด้วยนะคะขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะ ด้านหน้าเวทียังว่างนะคะ รูปธรรมนามธรรม ไกลต่างๆเยอะยามดี ไม่มีใครขัดสีเห็นใจหน่อยสิถ้ามี ไม่ต้องผูกมัด เขาซื่อๆอย่ารวบรัดไม่กลัวมากัดกลัวมา หยอกไก่ ขอบคุณค่ะ หมาหยอกไก่นะมอบให้กับทุกท่านเลยนะคะ อยากให้มาร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีนะ นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันที่กันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีไหม เรามองคนไม่รู้ใจคนก็ยังก็ลืมหลัง ควาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับรางวัลด้วยนะพบกับนักร้องสาว พวกเธอว่าไม่เป็นไรแต่ว่าได้ใจได้สิได้สิตอนเห็นทั้งหมดตอนเห็นทั้งหมดมันเพราะความสวยใช่ไหม แน่นอนพี่จะมีเวลาบอกลาแต่ไม่ไปค่ะให้ใจเป็นใหญ่ ฉันกำลังบอกมาว่าฉันจะถูกใจ ไม่ไหว ที่เธอบอกว่า ชิมิชิมิแม้เจ็บว่ารักคิดถึงกับฉันเองชิมิชิมิเธอชวนฉันไปดูหนังอยากบอกดังๆไปดีไปดีแต่เรามีบ้างแต่เรามีบ้างก็ฉันมีแฟนแล้วนี่ฉันเป็นมาแม่มาเบียนฉันเวียนมานั่งมองตาความใจเล่นไหลค่ะใจใจเป็นใหญ่